ปานมีเหมือนสุยางเลยคือลอยลองแรงลองแรงเลยจ้ะพูนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้กะพอกับน้องดาคือเก่านะคะ อยู่หน้าแม่ป่า มาแต่ตลาดจ้าทุกคน
ผักหอมหัวแดงนี่
เหมือนก็เลยแวะมา หาแม่ป่า
เป็นไงล่ะ
พาไปเบิงสวน สิพาไปเบิงอัน
นี่เล็บดอกมันสิ
สวนเศรษฐกิจพอเพียงของคุณยายนง จ้าพี่น้องงามๆ
เบี้ยผักอีตัว
ออกลูกแล้วติ
ผ้าซาน
ออกแล้ว
กลาง
ลูกมันเป็นไงล่ะ
ใบเบี้ยใบแมงลักแม่จ้า
มีแห้ง
เบี้ยใบแมงลักเนาะเดี๋ยวสิพาเบิง สวนสุขภาพเพิ่น อันนี้เพิ่นเห็นเป็นโซลาร์เซลล์จ้าเพิ่นสิปล่อยปล่อยน้ำพูนเด้อแผงโซลาร์เซลล์เพิ่นสิปล่อยน้ำโซลาร์เซลล์ลงสา แล้วก็สูบน้ำขึ้นมาสา
ปล่อย
สูบจากสาขึ้นมานี่จ้ะ
เด้มันท่านสมัย
เออ เสร็จแล้วเพิ่นก็มีโอ่ง
ถ้าไปใส่
โอ่งมีน้ำอยู่ในโอ่งเลยจ้ะแล้วก็ปล่อย
เอาเปี้ยสองแสน
ถ้าเกิดว่าเฮาบ่อยากสูบ
อันเพิ่นว่าเบรกมันบ่ดีเพิ่นว่า
ก็ปล่อยน้ำจากในโอ่งลงมา
สิพากันตัดอ้อยบัดนี้ตัดให้เนาะ
นี่จ้ะลงมา
ไม่ร้อยดอก
ใส่สายยางแล้วก็รดน้ำนะคะ
เขาสิเอา
เออ
โอ้ยเฮียน
กิโลละสองร้อย
เดี๋ยวจะพาเบิ่งมีอีหยังเนี่ย
โอ่งแหม่
อ่า
มึงพี่พี่นางมาเบิ่งดูจากหน้าไปหันมัน
ผักหอม
เขาบอกเขาเอายืมมันก้นว่าไงไผบุญได้ง่ายให้
แม่ป้าผักหอมแบงติเนี่ย
บ่ผักหอมแดง
ผักหอมแดง
พ่อใหญ่ไผบุญแล้วเอาหน่วยละร้อยห้าสิบ เขาแก่ให้แต่ว่าผู้อื่น
นี่ผักหอมแดง
ผู้แก่รับจ้างนะ
อันนั้นคือแม่ป้ายายไว้แล้วติผักอีตูน่ะ
ผู้ใหญ่หมู่บ้านนี่
อ๋อนี่
อยู่ไกลๆเพิ่นก็ร้อยห้าสิบ
ใบแมงรักนะจ๊ะ
ว่าเพิ่นเอาไปฮอด
ผักบัวเลยจ้ะผักบัวเลย
มันหน้าเฮาเพิ่นอยู่ไหน
แต่หน้าพอดีลำเนี่ยบางอันป้าเขาซื้อ
ผักกาดยอจ้า บักเขียเขียแม่นบ่เนี่ย บักเขียเขีย อันนี้เป็นผักบัวเลยจ้ะ นี่ผักกาดยอบักอื้อจ้าบักอื้อ ตรงนี้เป็นข้าวโพดนี่ข้าวโพดข้าวโพดอ่ะ นี่กับบักอื้อค่ะบักอื้ออันนี้ซักข้างเรียบร้อยแล้ว จะให้เบิ่งสวยงาม บักอื้อซักข้างเรียบร้อย นะจ๊ะ เป็นเศรษฐกิจพอเพียงนะคะเฮ็ดหลังจากที่เราเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเสร็จแล้วแม่ป้าก็สิเฮ็ด อ้อยเนาะจ๊ะแล้วก็ปลูกผักปีนี้เพิ่นได้โซลาร์เซลล์แบบ พลังงานแสงอาทิตย์มาเนาะค่ะบ่ต้องไปนั่งเสียค่าไฟ
จักบาทล่ะ
พันหนึ่ง
เออ
ว่าได้หน่อย
จ้ะบ่ได้ไปนั่งเสียค่าไฟเนาะก็ปลูกอีหยังก็อยากปลูกอีหยัง
ว่า เอาหน่อย
หน่วยก็สิบ่จ่ายเพิ่น
ก็ปลูกเนาะจ้ะ ปามีมือสุยางเลย มักแตงจริงมักแตงจริงก็คือแตงไทยเนาะค่ะ
มันเก็บมาให้ข่อยแล้ว
โอ้ยงามงาม
ให้มาเลี้ยง
พี่จ้าเดี๋ยวเดี๋ยวสาดไปให้เบิ่งแต่สิเป็นบักแตงไทยเนาะค่ะตรงพุ่มพุ่มนี้เนาะอ่ะแต่ละมือน้องดานี่ตรงนี้บักแตงไทยเนาะค่ะกะสิแซบกับข้าวโพดเพิ่นสิปลูกสลับจ้าบักแตงไทยข้าวโพดบักแตงไทยข้าวโพดบักแตงไทยข้าวโพดจังซี่เนาะ ของดากระปลูกคือกันเดี๋ยวมือใดว่างๆสิพาไปเบิ่งจ้าพี่น้องจ้า ทานได้อันนี้เป็นข้าวโพดข้าวเหนียวบ้านเฮาเนาะค่ะ นี่แม่นข้าวโพดข้าวเหนียวบ้านเฮาเมิดเลยนี่งาม ช่วงนี้ก็สิเป็นเกษตรพอเพียงกันแล้วเนาะจ้ะ ว่าน้องดามาอยู่บ้านเต็มตัวแล้ว ก็สิเบิ่งงานไปเรื่อยๆถามว่าปลูกอันที่เฮาอยากกิน เหลือขาย เอ้ยเหลือกินเฮาจังขายเหลือกินเหลือแบ่งพี่แบ่งน้องเนาะค่ะเฮาจังขาย นี่จ้าโอ้งามของแม่ป่าเดี๋ยวพาไปเบิ่ง การเดินน้ำของเพิ่นเนาะค่ะนี่จ้าเพิ่นสิเดินน้ำลงมาเป็นลักษณะนี้ แล้วก็เอาน้ำเขาเอาน้ำเขาลงจังสีเนาะค่ะมันก็สิไหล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 ไป บ่ได้ถึงกับว่าต้องหดเมิดเนาะเพิ่นเอาน้ำเขาตามร่อง จ้าเอาน้ำเขาตามร่องนี่ล่ะ ตืด อีแม่ก็ได้เบี้ยผักอีตูเนาะค่ะเบี้ยผัก ใบแมงลักไปปลูก เฮียนเจ้าของ เดี๋ยวพาไปเบิ่งหม่องอื่นเนาะ
คุณอันต้นนั่นเขียวเสวย
เบิ่ง
ดกคือกับมันมีน้ำพอเพียงเนาะ
ผักม่วงจ้า มันอันนี้อันนี้คือส้มมันจับเต็มที่แล้วมันบ่นี่แม่
มันกินน้ำมันนั่นในสา
อ่าอันนี้คือจับเต็มที่แล้ว
มีน้ำ
อันนี้เป็นผักม่วงโศกอันนั้น โศกอันนั้นนะคะ นี่ นี่เริ่มติดแล้ว นี่ละ ถ้าเบิ่งเนาะจ้ะ อ่ามีต้นยูคาลิปตัสนะคะที่ปลูกไว้เนาะอันนี้เป็นคู่ฝายเพิ่นเนาะจ้ะต้นยูคาลิปตัสเนาะ อยากใส่งานก็ตัดไปใส่งาน อันนี้ก็คือนั่นจ้ะแผงโซลาร์เซลล์ฟังพูดเนาะปล่อยน้ำลงสาเพื่อที่จะเอามาปลูกผัก เนาะจ้ะเพราะว่าคันเอามาปลูกเลยเพิ่นว่ามันเป็นตะกอนเพิ่นก็จะเอามาพักพักนะคะ พักแล้วก็อันนี้ก็เป็นหมองพักน้ำในนี่ก็มีปลาเนาะจ้ะโอ้อยากให้เห็น หัวปลานี่คือลอยลองแรงลองแรงเลยจ้ะพูนะ มันก็บ่เห็นแล้วเนาะในกล่องนี่แหม เห็นบ่จ้ะ ในน้ำมีปลานะจ๊ะ ก็คืออันนี้ก็คือปล่อยปลาเนาะจ้ะแบบว่าน้ำใสแห้งเห็นบ่เห็นตัวปลาบ่เนาะพุ่น ในน้ำมีปลาเนาะจ้ะ นั่นคอกไก่จ้ะคอกไก่หมองพุ่นกะเป็นอัน อันนั้นคอกไก่คอกไก่บ่แม่นไก่พันธุ์ไก่ไข่นะคะไก่บ้านเฮาแล้วก็ตัวนั้นก็เป็นหมองเผาถ่านจ้ะตรงนั้นหมองเผาถ่านเนาะ ใดๆก็คือถือขนม อันนั้นก็คือเอาฟางลงนะจ้ะให้แบบว่าให้น้ำมันมีจุลินทรีย์ นะคะเอาฟาง ต้นมะม่วงสองต้นนั้นเป็นเขียวเสวยจ้ะ ปื๊ดดีให้ ดีให้เนาะ เอาจ้าพี่น้องจ้ามื่อนี้ก็มาพาเที่ยวชมเนาะค่ะสวนเกษตรพอเพียงนะคะ ของแม่ป่าเนาะเออสวนเกษตรพอเพียงของเพิ่นคือแบบงามดีนะคะเออพ่อมาเฮ็ดอยู่พ่อเฮ็ดคือเพิ่นอยู่เนาะจ้ะให้มีเวลาเนาะอันที่อยากให้เห็นก็คือตัวปลา ปลาลอยลองแรงลองแรงลองแรงนะจ๊ะเอามื้อนี้เอาไว้ซ้ำนี่ก่อนนะคะมื้อหน้าค่อยพอกันใหม่เนาะจ้ะผู้ใดที่แบบผ่านมาเนาะทางเพจเฟนเลิกกับไปหาน้องดาได้นะคะสำหรับมื้อนี้ไปแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย